สวัสดีค่ะ พบกับช่วงแม่ส้มพาเข้าครัวอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะแม่ส้มมีเคล็ดลับในการเลือกหมูสามชั้นที่จะนำมาทอดหมูกรอบนะคะ ว่าเลือกส่วนไหนที่ว่าดีแล้วนำมาทอดหมูกรอบแล้วทำให้อร่อยด้วยค่ะ นี่นะคะ นี่จะเป็นหมูสามชั้นนะคะที่แม่ส้ม ล้างทำความสะอาดแล้วนะคะเห็นไหมคะ นี่ค่ะ แม่ส้มนะคะจะเลือกสามชั้นที่เป็นตรงช่วงท้องนะคะ สังเกตได้ค่ะที่เป็นช่วงท้องคือมันจะมีราวนมเห็นไหมคะ อ่านี่ค่ะมันจะเป็นราวนม เพราะว่าส่วนของช่วงนี้นะคะคือเขาจะหนาคือมันเขาจะหนาแล้วก็สัดส่วนเนื้อแดงกับมันคือเขาจะแบบคือเหมือน balance กันนะคะทุกคนคือเวลาเรานำมาทอดหมูกรอบแล้วมันจะไม่แห้งเกินนะคะคือมันจะแบบมีความมันแล้วก็มีชั้นของเนื้อแดงคือมันจะสัดส่วนมันมันคือจะพอดีค่ะถ้าเป็นตรงช่วงหน้าท้องนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ มันแล้วก็เห็นไหมคะเนื้อแดงเขาคือสัดส่วนเขาจะดีมากเลยค่ะคือเวลาเรามาทอดหมูกรอบนะคะมันจะออกมาแล้วแบบอร่อยมากเลยค่ะ นี่ก็เป็นเคล็ดลับนะคะถ้าทุกคนชอบคลิปแบบนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe หรือว่ากดติดตามให้แม่ส้มด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไป สำหรับวันนี้บ๊ายบาย